ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟไทยนะฮะเป็น เซิร์ฟอะไรวะ My Pocket ป่ะไม่รู้นะก็ไม่รู้จักชื่อเซิร์ฟก็ ตอนที่เขาตอนที่ ไอ้นั่นตอนที่ ได้ ไอ พี มา ก็ ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์มันก็จะบอกชื่อให้เลยใช่ไหมเห็นเขียนไปเป็น My Pocket ก็เรียก My Pocket นั่นแหละฮะ ก็เป็นเซิร์ฟไทยของจุดศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ build แปดนะฮะไม่รู้บิวอื่นเล่นได้หรือเปล่านะฮะ ก็นี้ผมได้ทำการเล่นมานิดหน่อยนะ ของฟรีก็มีดังนี้ เสื้อทอง หมวกทองกางเกงทองรองเท้าทองแล้วก็ มีดาบเนี่ยฮะที่ผมมีทั้งหมดเนี่ยคือของฟรีนะ โอเค ก็ วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะแล้วก็มาโปรโมทด้วย คนก็จะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะมา อัดอันเนี้ยจะมาเล่นมากกว่า โอเคแล้วจุดเด่นของเซิร์ฟนี้ก็คือวาร์ป พี วี พี Zone Home Zone อะไรพวกนี้ให้ไปสร้างบ้านอะไรได้นะ ถ้ามีหลุดบ้างแล้วแหละก็ขออภัยด้วยนะฮะ อาจจะแบบว่าโอเคยังอัดอยู่นะไม่ fail แล้วนะ โอเคก็เข้ากันไปเลยนะ พี วี พี Zone ผมจะเข้า พี วี พี Zone นะ มีใครมายังวะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวก็อ้าวโอ้โหชุดเกราะเพชรด้วยนะ โอ๊ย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 มันเป็นไรวะ โอ้โอ้โอ้อ้าวเฉยเลย โอเคผมก็เคยมีอาการแบบนี้อยู่บ้างแล้ว นะฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรวะเนี่ย ก็รอไปแป๊บหนึ่ง วันนี้ผมชาร์จแบตเล่นนะเครื่องก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราเตรียมไปเราจะไปเล่น พี วี พี กันอย่างเดียวเลยนะ ครับผมก็ จะไปเล่น พี วี พี กันอย่างเดียวนะไม่มาสร้างวงสร้างบ้านอะไรแล้วนะ โอเคนี่คือแบบมันไม่โหลดก็ช่างมันนะไม่ต้องสนใจ เข้าดิเว้ยเฮ้ย โอเคเข้าแล้ว โอเค เข้าไปก็รอนะ โอเคเสร็จแล้วเราเราก็ สามารถฟันมันได้แล้วนะฮะ ก็รอให้มันมากันก่อนนะฮะ อ้าวเด้งหลุดอีกแล้ว เจเล่นปะวะ เก่งว่าคงจะไม่ได้เล่นแล้วนะ โอเคไปต่อเลย โหย กว่าจะเล่นแต่ละครั้งนี่มันยากจังเนาะ โคตรยากเลยจริงๆเนี่ย เขาจะผมก็จะค้ากันได้นะก็ชื่อกูเกมเมอร์ไทยแลนด์เหมือนเดิมนะ พี โอ โอ ด้วย พี โอ โอ นะ โอเค เข้าเข้าแล้วก็ต้องรอหน่อย เฮ้ยอ้าว ตายเฉย ขอบอกด้วยนะว่าชนะเราได้เงินมาสองร้อยนะ ได้มาสองร้อยต่อครั้งนะฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอเค ก็มีให้ shop มีของฟรี แล้วก็มีให้ขายของด้วยนะ ก็แล้วก็มี warp โอเค นี่คือที่ค้างๆ lag ๆนี่คือผมไปตีบล็อกนะ มันก็อาจจะค้างๆ lag ๆนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเหมือนกัน โอเค แล้วก็เข้ากันใหม่เลย ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมพูดก็ขออภัยด้วยนะฮะ รอก่อน โอเค โอเค แป๊บนึง โอเค ได้แล้ว ขยับได้ โอเค ถ้าได้ยินเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็ เอ้ย จุ๊บ อือหือ แน่จริงมาดิ มาดิ เอาดิ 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 โอ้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  เย้ เห็นไหมฮะ ถ้าราคาได้เราจะได้เงินสองร้อยนะ โอเค ขอเก็บแอปเปิลก่อน อุ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยยังไม่ทันตั้งตัวเลย อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ มันไม่ได้ ไม่ได้ไง ไม่ได้ เออ อ้าว อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอ อะไร อะไรล่ะ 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 ตาย โดนเขาฆ่าตาย ถ้าตายแล้วก็จะไม่เสียเงินนะครับ โอเค ผมมีเงินอยู่พันสี่พันหกมั้งจำไม่ได้แล้วก็ชนะหลายรอบแล้วนะ ก็ชนะสามรอบแล้วที่เท่าที่จำได้นะ ก็น่าจะสามรอบแล้วล่ะ ก็ไม่ได้เล่นมา ก็ไม่ได้เล่นเยอะเลยขนาดนั้นนะครับ คนชุดเกราะเพชรเขาอาจจะเป็น วี ไอ พี หรือไม่ก็ อาจจะเป็น เขาเล่นมานานแล้วมั้ง เลย ไอ้นั่น เลยมีชุดเกราะเยอะๆรวยๆนะฮะ โอเค โอ้โห มีธนูด้วยเหรอวะ นี่มีธนูด้วยเหรอวะ ธนูน่าจะฟรีเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ฟรีนะธนู อะไรล่ะ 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 โอ้โห เอาดิ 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 เป็นไง ได้มาสองร้อยแล้ว โอเค กินแอปเปิ้ล อร่อย โอเคนะ อ่า คนนี้เขาอวดเก่งนะ ไม่ได้อวดเก่งหรอกมั้ง แต่เขาไม่ใส่ชุดเกราะมาแล้วมา พี วี พี นี่มันหมายความว่าอย่างไร แม่ อ้าว มาตรงนี้เฉย อะไรของมันวะ โอเคนะ รอให้แมปโหลดก่อน แมปก็ยังไม่ทำการโหลด ก็ค่อยๆโหลดไปนะ โอเค แล้วก็ไปเข้ากันต่อเลยนะ ก็จะอัดนานหน่อยนะฮะ เอาชีวิตรอดนะ ก็ขอจะจบแค่ part สองฮะ part สามหรือ part สองวะ โอเคนะ ไม่แน่ใจว่า part ที่เท่าไหร่นะ ก็ขอทำการจบไปเพียงแค่นั้นก่อนนะ เอาชีวิตรอด โอเค แล้วก็ขออยู่ใน นี้แล้วกัน เพื่อความปลอดภัย ของผมเอง โอเคนะฮะ อันนี้ไง นี่ไง นี่ไง โอ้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 เอาเอาเอาติดใจแมงมุมเหรอน้องอ๋ออ๋ออ๋อ น้องสะอุ สุดแล้วเราก็ติด เพื่อตายนะฮะ โอเค รอก่อน รอมันโหลดแมปก่อน โอเค โอเค ยังอัดอยู่เปล่าวะ โอเค ก็ยังอัดอยู่นะฮะ กี่นาทีไม่สนใจขอแค่ให้ได้เล่นก็พอนะฮะ โอเค ใครที่มาดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วผมก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำนะ จะเปิดเทอมแล้วด้วยนะ นี่จะ นี่คือจะขึ้น ขึ้นป หก แล้ว นี่คือผมขึ้นป หก แล้วนะ เนี่ย เปิดเทอมก็ขึ้นป หก แล้วอะ ก็ ต้องตั้งใจเรียนให้มากกว่าเดิมด้วยนะฮะ อ้าวเฮ้ย อย่างนี้อะไรวะ จะกลัวเหรอน้อง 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 อะไร อะไร โอ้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  สวยนะครับ เอามีคนด่ากันในเซิร์ฟด้วยนะ แอดมินจะว่าหรือเปล่านะ แอดมินอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่ามีการด่ากันเกิดขึ้นนะครับ โอเค กี่นาทีแล้วเนี่ย โอเค แปดนาทีก็ เอาสักยี่สิบสามสิบนาทีก็แล้วกันนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะอัดเท่าไหร่ จะอัดกี่นาทีนะ โอเค เข้าวาร์ปเหมือนเดิม นี่ก็เปิดเพลงฟังไปนะ สามช่า เพลงสามช่า ดูโดยชิงช้าเพลงฮิตนะ โอเค รอก่อนรอ โอเค อ้าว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 เฮ้ย อ้าวเฮ้ย ออกเฉยเลยนะ โอเค โอ้ อะไรวะ วาร์ปมานี่ตลอดเลย โอ้ย ผมเคยออกไปข้างนอกด้วยนะ มันอาจจะบั๊กนะ ครับ เอาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตกลง ตกลงมันเป็นอย่างไร โอ้โอ้ เฮ้ย what the what the is the finger ding ไม่รู้แปลว่าอะไรฮะ พูดไปมั่วๆงั้นแหละฮะ โอเค มีแคนกันด้วยเหรอ มีแคนด้วยเหรอเนี่ย ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นมาก ขอแค่ได้เล่นอย่างเดียวก็พอนะฮะ โอเค ไปเรื่อยๆนะ เรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคนะ ชนะได้อะไร พี่ซื้อ พี่ชื่อผมล่ะ ฟิวฟิวฟิวเชิญหน่อยอะไรวะ สวย เข้าไม่ได้ เฮ้ย โอ้ย เราจะไม่อยากเข้าไปสร้างบ้านนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินกว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหย สงสัยจะแหลกเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย อ้าว เฮ้ย อะไรวะ โอเคนะ อาจจะแหลก แบบโคตรกระตุกอะ มันไม่ได้กระตุกหรอกเกมมันบั๊กหรือว่าอะไรวะ ผมก็ไม่รู้นะครับ โอเคก็ แหลกแน่ๆเลย มีคนเล่นก็แบบโคตรเยอะอะ โอเค โอเค เข้าดิ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วก็ฟันแม่งเลย ฟันแม่งเลย ผมว่าผมไม่ได้ฟันเขาหรอกครับ เขาฟันผมมากกว่า โอเคนะฮะอ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ย What the fuck ถ้ามีคำหยาบบ้างขออภัยด้วยนะฮะ อ้าวซวย เลือดไม่เพิ่มว่ะ เฮ้ย เซิร์ฟนี้แหลกจังเลย เกี่ยวกับเน็ตผมหรือเปล่าเนี่ย Wi-Fi ก็เปิดนะ แต่ว่าอาจจะไม่แรง แค่สองขีดเอง โอเคนะ กินอาหารแล้วมันไม่เพิ่มดีคืออะไร รู้สึกว่าจะไปได้ไม่ไกลแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไปไม่ได้ไกลเหมือนที่พูดนะ ก็อาจจะจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ก่อนดูคลิปนี้ ขอให้ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ งั้นสวัสดีครับ บ๊ายบาย